โหชมพู่อารยา ดีมากทุกคนล้างกระดานอีกแล้วเห็นไหมถ้าใจเราล่มปุ๊บมันก็จะมาเองนะทุกคนเห็นปะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมตลาดน้ำนะคะทุกคนค่ะอ่ะมาวันนี้เราปรับเบ็ดขึ้นกันหน่อยนะ เล่นเท่าไหร่ดีโอย50เหมือนเดิมแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมีทุนมานิดหนึ่งหรือเปล่า <laughs> เล่น50นั่นแหละกลางๆกลางๆ เดเดเด อุ้ยสวย แจ่มมากทุกคน โอ้เห็นอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยนะคะ ใช่ไหม โอเคได้มา 1,190 นะคะทุกคนเปิดมาแรกๆก็ชื่นใจแล้วแบบนี้ เอามาลุ้นต่อนะคะลุ้นต่อ สวยงาม เอมาอุ๊ยวายมาแทนนะคะทุกคน แจ่มมาก โหชมพู่อารยา ก็คือล้างกระดานไปเลย น่ารักมากทุกคนดอกนี้หงายหลังแน่นอน 11,165 นะคะทุกคน <laughs> พูดเร็วมาก อ่ะหมุนต่อ หมุนต่อไม่รอแล้วมะม่วง อยากกินมะม่วงเลยอ่ะ มะม่วงไอเนี่ยทุกคน ที่มันมีข้าวเหนียวเรียกมะม่วงอะไรวะ ได้มา 1,000 นะคะทุกคนมัวแต่นึกมะม่วงอะไรวะ อะไรอ่ะเขาเรียกมะม่วงอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ ที่มันกินกับข้าวเหนียวเขาเรียกมะม่วงอะไร <laughs> โอ๊ยอ่ะทุกคนช่างแม่งเหอะ <laughs> อุ๊ยลุ้นต่อนะ อุ๊ยดีมากทุกคนล้างกระดานอีกแล้ว สวยงาม โอ้โหชมพู่มาชมพู่นั่นแหละลูกแม่ทำงานดีมาก ไหลไปเลย ไหลไปเลยค่ะ อู้ดีมากทุกคนอันนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ 5,000 ป่ะใช่ได้มาอีก 5,437 นะคะอ๋อทุกคนนึกออกแล้วมันเรียกว่าข้าวเหนียวมะม่วงไง ใช่ไหมโห อยากกินอ่ะเห็นในเกมแล้วอยากกินมะม่วงเลยอ่ะ มาลุ้นต่อนะทุกคน อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดปล่อยใจสนุกสนุกนะคะ <laughs> ปล่อยใจสนุกสนุก ขอคนไม่ซีเรียสนะคะทุกคน <laughs> อุ๊ยปลาหมึกมาช่องแรก ขอลองได้ไหมล่ะปลาหมึกอะ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก อู้สวย ดีมากทุกคน โอ้ ได้มาอีกเท่าไหร่ 8,175 เลยนะคะทุกคนค่ะ Oh my god ดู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  ดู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  โอ้สวยมะเอ้ยไม่ใช่มะม่วงเขาเลยนะมังอะไรนะชมพู่เออ ชมพู่เยอะมากทุกคนดอกนี้ปังอีกแน่นอนนะคะ ตื้อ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  โอ้โอได้มาอีกเท่าไหร่ 5,097 เลยนะคะทุกคนค่ะ เป็นไง เป็นไงทุกคน อ่ะลุ้นต่อ โอ้โอ ได้มาอีก 1,000 นะคะทุกคน ตึงตึตึงตึงโตะตึงตึง วันนี้แตกดีอยู่นะ ไหลดีเวอร์ ไหลดีเวอร์วังอลังการ โอ้ ไปต่อครับผม โอ้โอโอ้โอได้มีเท่าไหร่นี่ 1,700 นะคะทุกคน อิ่มหนำสำราญมาก แต่ละดอก ดาดาดา โอ้ยทุกคนตะคริวกินช่วยด้วย โอ้ย อ่ะลุ้นต่อนะคะทุกคน โอ้ยลุ้นจนตะคริวกินน่ะ อุ๊ยสวย โอเคไปต่อ คิมิโนโตะ ชมพู่มา นั่นแหละแจ่มมะม่วงใหม่แหละ ยิ่งหิวหิวอยู่
Oh no!
โอเค ดอกนี้ ทำให้ โอ๊ะ แป๊บนึงทุกคน ได้มาอีก 7,900 นะคะ ทุกคนบอกมึงเป็นอะไรนักหนาเนี่ย อ๋อ เป็นตะคริว ลุ้นต่อทุกคนหายแล้ว จังหวะนี้เพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันนะคะ ขอเพิ่มขึ้นหน่อยนะ มันหมดพอดีนะคะทุกคน 100 แล้วกัน อุ้ยสวยไปถึงแถวหลังเลย ดีมาก ดีงามพระราม8อุ๊ย แจ่มว้าว โอเค ไปต่อ อู้ ได้รางวัลมาเท่าไหร่ 2,000 นะคะทุกคน ได้มา 2,000 เลยนะคะทุกคน ทุกคน <laughs> เพลงก็คือแบบว่าฟังเพลินมากนะทุกคน ทำให้แบบว่า เราเบาสบาย ให้ใจเราล่มๆนะคะ นี่เห็นไหม ถ้าใจเราล่มปุ๊บ มันก็จะมาเองนะทุกคน เห็นปะ หลังกระดานอีกแล้ว พระเจ้า ทุกคน เห็นดอกเมื่อกี้ไหม ได้มาอีกเท่าไหร่ 14,000 ทุกคน สวยงามมาก โอ้โหดีมากเลย ดีมากเลยแม่ ไปต่อ โหทุกคนล้างกระดานอีกแล้ว ล้างกระดานแบบล้างไปเลย ล้างให้สะอาด โอเค ได้ไปอีกเท่าไหร่ 16,000 นะคะทุกคน ดอกเมื่อกี้ อู้ทุกคนได้ไปเท่าไหร่700โอเค สวย อุ้ยได้มาอีก10,000ทุกคน ได้มาอีกเท่าไหร่ทุกคน 2,000 นะคะคิมิโนโตะมิโกอิโยโออิโยโกอิโย ทุกคนวันนี้คือ แตกดีไม่ไหว ตึกตึกทุกคนยังไงที่เงียบนี่คือลุ้นหนักมากฮัลโหลแม่โอเคไม่เข้าจบเจ้า ทุกคนแต่ดอกนี้แตกเยอะมาก ยังไงเข้าไหมอะทุกคนเพ่งเล็งดิ เข้าปะ เดนไม่เข้าอะทุกคน อ่ะแต่ดอกนี้จุกๆทุกคนได้มา50,000อ่ะ ทุกคนวันนี้ก็ได้มาเยอะแล้วนะคะน่าจะพอไว้แค่นี้นะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย